เราลองมาดูนะคะว่าถ้าเกิดเราอยากจะเล่าเรื่องข้ามสื่อแบบที่เป็นง่ายๆก่อน แล้วก็อยากจะใช้สื่อหลากหลายรูปแบบเนี่ยเราจะมีกระบวนการหรือมีขั้นตอนยังไงบ้างค่ะ จริงๆก็มีหลักแบบง่ายๆให้ลองนำไปใช้อยู่นะคะว่ามันมีคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาอยู่ 4 ลักษณะค่ะที่เราสามารถที่จะดีไซน์ในการที่จะเล่าเรื่องข้ามสื่อได้ค่ะ ตัวแรกค่ะเราเรียกว่าเนื้อหาแบบดัดแปลงหรือว่า repurpose content ค่ะ เนื้อหาประเภทนี้ก็คือว่าเราต้องคิดว่าในแต่ละแพลตฟอร์มหรือว่าในแต่ละสื่อเนี่ยมันจะมีรูปแบบวิธีเล่าเรื่องที่ต่างกันค่ะ เราไม่สามารถที่จะ cloning content มาไว้ในทุกๆที่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เวลาที่เราจะแปลงเนื้อหาจาก1แพลตฟอร์มไปไว้อีกแพลตฟอร์มหนึ่งเราก็จะปรับวิธีการเล่าเรื่องค่ะ เช่น เนื้อหาเวอร์ชันยาวในทีวี อย่างเช่นเป็นละครในทีวีอย่างเงี้ยค่ะ เวลาถ้าสมมติเอามาทำเป็นหนังสือการ์ตูน เราก็อาจจะปรับให้มันกลายเป็นวิธีเล่าเรื่องแบบการ์ตูนมากขึ้น ตัดบางส่วนเพิ่มบางส่วนเข้าไปเพื่อให้เหมาะกับเนื้อหา หรือบอกว่าจะไปไว้บน Facebook มันก็อาจจะต้องตัดเป็นคลิปที่สั้นลง หรือว่าตัดเฉพาะไฮไลท์บางส่วนมา หรือว่าอาจจะทำเป็นภาพเป็น quote ไปลงก็ได้ แบบนี้เราก็จะเรียกมันว่าการดัดแปลงเนื้อหาค่ะ คือยังเป็นเรื่องเดิมนะคะ เล่าเรื่องแบบเดิม แต่ว่าดัดแปลงวิธีรูปแบบของการเล่าเรื่องค่ะ เนื้อหาที่ 2 นะคะ เราเรียกมันว่า exclusive content หรือว่า extended content ค่ะ ถ้าเป็น exclusive นะคะ ก็หมายถึงว่าเป็นเนื้อหาเฉพาะที่มีเฉพาะแพลตฟอร์มนี้ มีบนสื่อนี้เท่านั้น จะหาบนสื่ออื่นไม่ได้ แต่ว่ามันจะมีจุดที่เชื่อมโยงของสื่อนี้เพื่อให้ไปดูอีกรูปแบบหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งอีกเวอร์ชันหนึ่งในสื่อต่างๆค่ะ หรือว่าอย่างเช่นบางครั้งเนี่ยเราอาจจะทำละครทีวีออกมานะคะ แล้วเราก็บอกว่านั้นเรามีเวอร์ชั่นที่เป็นเวอร์ชั่นพิเศษสำหรับคนที่เข้ามาดูบนเว็บไซต์เรา มีซีรีส์ต่างประเทศหลายๆซีรีส์ค่ะที่ทำลักษณะแบบนี้ เช่นในทีวีซึ่งเป็นสื่อหลักของเขาเนี่ยเขาก็เล่าเรื่องผ่านตัวละครเอกตามปกติ พอมาเป็นในเว็บไซต์เนี่ยเราสามารถเลือกดูตัวละครอื่นๆที่เป็นตัวรองอะค่ะ เช่นอาจจะดูตัวร้าย หรือว่าดูตัวอื่นๆที่ไม่สำคัญ แต่ว่าเห็นมุมมองที่แตกต่างออกไปในการมองเรื่องนั้น ก็จะทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าได้เนื้อหาครบถ้วนจากแต่ละมิติของตัวละครมากขึ้น หรือว่าถ้าเกิดเราทำรายการสารคดีค่ะ สารคดีอาจจะอยู่ในทีวีใช่ไหมคะ พออยู่บนเว็บไซต์เราก็อาจจะขยายมันเป็น Exclusive คือเป็นเวอร์ชั่นที่ ทำเป็น Interactive ให้คนเข้ามาปฏิสัมพันธ์เลือกเนื้อหาแต่ละส่วนเรียนรู้ได้เองผ่านกิจกรรมบนเว็บไซต์เงี้ยก็เรียกว่า Exclusive Content ค่ะ หรือถ้าเป็น Extended Content ซึ่งหลายๆคนอาจจะชินกับเวลาที่ซื้อหนังมาแล้วก็บอกว่าเป็น Extended เป็นแบบว่า Director Cut เงี้ยค่ะ ก็คือเป็นส่วนที่มันขยายต่อออกมาจากเนื้อหาหลักของเราค่ะ อย่างบางครั้งเราอาจจะเล่าเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวสักสถานที่หนึ่งใน หนังสือ guidebook เล่มหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันอาจ guidebook อาจจะมีจำนวนหน้าที่จำกัด เราก็สามารถบอกว่านะใน guidebook อาจจะเป็นในการเล่าเรื่องของสถานที่กินที่เที่ยวที่ที่ควรไป แต่พอมาอยู่บน Facebook ปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะทำคลิปเล่าเรื่องสัมภาษณ์ชุมชนสัมภาษณ์คนในพื้นที่ทำให้มันมีประสบการณ์อีกแบบหนึ่งเพิ่มมากขึ้น แต่มันไม่อยู่ในหนังสือนะคะ มันอยู่ใน Facebook อย่างเดียว แล้วก็เป็นเวอร์ชั่นที่ขยายต่อออกมาจากหนังสือเล่มนั้นก็ทำได้เหมือนกันค่ะ เนื้อหาประเภทที่ 3 ค่ะ เนื้อหาที่เราเรียกว่า cross promotion ค่ะ cross promotion ก็คือการที่ถ้าเราทำงานในหลายแพลตฟอร์มในหลายสื่อเนี่ยเราก็ควรจะมีการโปรโมทข้ามระหว่างสื่อ คือเพราะว่าการทำเนื้อหาแบบเล่าเรื่องข้ามสื่อเนี่ยเราอยากให้คนเนี่ยเดินทางครบทุกๆช่องทางที่เรานำเสนอสื่อ ดังนั้นมันจะต้องมีจุดหนึ่งค่ะที่เราออกแบบไว้ว่าเราจะทำยังไงให้เขาเดินทางจากแพลตฟอร์มหนึ่งของเราไปอีกช่องทางสื่อหนึ่ง อย่างเช่นถ้าทำง่ายๆที่สุดก็มีการโปรโมทนะคะ อย่างบางครั้งเราอ่านหนังสือพิมพ์บางคอลัมน์เราอาจจะเห็นเขามี ท้ายคอลัมน์เนี่ยมีบอกว่าอ่านต่อในเว็บไซต์ เข้าไปดูอัลบั้มภาพในเว็บไซต์ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นเรียกว่า cross promotion คือทำให้คนเนี่ยอยากไปที่เว็บไซต์ หรือง่ายๆที่สุดก็คืออย่างเวลาเราทำเว็บไซต์ แล้วเราเอาลิงก์มาแชร์ไว้ใน Facebook หรือใน Twitter เพื่อให้คนเนี่ยอยากลิงก์กลับไป โดยที่เวลาที่เราเอามาลิงก์ก็ไม่ใช่แค่แปะลิงก์แต่มีการโปรโมทมีการโปรยที่น่าสนใจค่ะ ก็จะทำให้คนเนี่ยอยากไปอีกแพลตฟอร์มหนึ่งได้ เราสามารถออกแบบรูปแบบวิธีการที่จะทำให้คนสนใจเนื้อหาในแต่ละแพลตฟอร์ม แล้วก็เชื่อมโยงการโปรโมทกันได้นะคะ โดยที่ทำให้คนรู้สึกว่าเหมือนเขารู้สึกได้ต่อจิ๊กซอว์ของเรื่องอะค่ะ ถ้าเราดูเท่านี้เรารู้สึกไม่อิ่ม เราจะต้องเดินทางไปยังอีกแพลตฟอร์มหนึ่งได้ แบบนี้ก็จะทำให้คนเนี่ยรับสื่อของเราครบทุกช่องทางค่ะ เนื้อหาประเภทสุดท้ายเราเรียกมันว่าเนื้อหาเพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ค่ะ หรือภาษาอังกฤษก็คือ engaging content ค่ะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าในการทำโลกเนื้อหาแบบข้ามสื่อเนี่ยเราอยากได้ปฏิสัมพันธ์กับผู้รับสารมากๆเลยนะคะเราอยากให้เขามีส่วนร่วมกับเรา ถ้าบนโซเชียลมีเดียเราก็อยากให้เขาคอมเมนต์ อยากให้เขาแชร์ อยากให้เขามารวมตัวกันเป็นแบบ community เป็นชุมชนอยู่ในเพจของเราอย่างเงี้ยค่ะทำยังไงเราก็ต้องมีคอนเทนต์ที่ชวนคนพูดคุยอ่ะบางครั้งเราก็ต้องแบบอาจจะไม่ใช่คอนเทนต์ไม่ใช่เนื้อหาหลักของเรา แต่ว่าทำให้เขาเข้ามาแลกเปลี่ยน มีการตั้งคำถาม รู้จัก timing รู้จักเวลาว่าเอ้ยถ้าคุยเรื่องนี้จะมีคนพูดคุยกับเราอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นวันเสาร์แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเออวันเสาร์เราอยากชวนคนบนเพจเราคุยจังเลย เราก็โพสต์รูปแบบทะเลลงไป แต่ถ้าโพสต์รูปทะเลเฉยๆคนก็อาจจะแบบทะเลคืออะไรไม่เห็นสนใจใช่ไหมคะ ถ้าเปลี่ยนใหม่เป็นบอกว่าทะเลแล้วเราก็โปรยว่าแบบเอ้ยทะเลสวยจังแต่ใครเนาะไม่ได้ไปทะเลมาเล่าให้เราฟังหน่อยอย่างเงี้ยค่ะก็คือการโปรยชวนคนคุย ก็จะมีคนมาคอมเมนต์มาโต้ตอบกับเรานะคะ หรือว่าเราสามารถทำเนื้อหาบางประเภทในการโดยการใช้สื่อเข้าไปเพื่อให้คนเนี่ยรู้สึกว่าได้มีส่วนร่วมการทำเกม เกมเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญมากๆ ในการที่จะทำให้คนเนี่ยมีส่วนร่วมหรือว่าเป็น engaging content เกิดขึ้นค่ะ หลักๆเนี่ยก็คือประมาณ 4 เนื้อหาที่เราจริงๆแล้วสามารถที่จะเอามาร้อยเรียงกันได้ โดยที่เวลาที่เราคิดอะค่ะก็คือสมมุติเราจะเล่าเรื่องหนึ่งเรื่องนะคะ เราก็ลองคิดดูว่าในหนึ่งเรื่องนี้เราจะแตกออกเป็นเนื้อหา 4 ประเภทนี้ได้อย่างไรบ้าง แล้วเนื้อหา 4 ประเภทนี้ควรจะไปอยู่ในแพลตฟอร์ม หรือว่าใช้สื่ออะไรในการเล่าเรื่อง มีจุดไหนที่มันเชื่อมโยงกัน แล้วให้ผู้รับสารเนี่ยสามารถอยากที่จะรับเนื้อหาของเราได้อย่างครบถ้วนค่ะโดยที่ถ้าเกิดเราออกแบบดีๆนะคะ มันจะมีจุดหนึ่งค่ะ คือว่าเราจะทำงานระหว่างสิ่งที่เรียกว่า online media แล้วก็สื่อที่เป็น traditional media ที่เป็นทีวีโทรทัศน์ วิทยุหนังสือพิมพ์พวกนี้ค่ะ แล้วก็สื่อประเภทกิจกรรมหรือที่เราเรียกว่า on ground เราสามารถทำ3สื่อนี้ร้อยเข้าหากันได้ แล้วที่สำคัญนะคะ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งคือว่าออนไลน์เนี่ยจะมาตอนต้น แล้วก็จะมาตอนท้ายเพื่อปิดท้าย ตอนต้นคือการสร้างกระแสทำให้คนรับรู้ ส่วนตอนท้ายคือรวมทั้งหมดที่เราทำเนี่ยมาไว้ในที่เดียวกัน แล้วมันก็จะคงอยู่และคนค้นหาเนื้อหาของเราเจอได้ตลอดค่ะ